สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับ ทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆปลูกผัก อีกแล้วนะครับ เป็นผักตัวหนึ่งซึ่งถ้าเอ่ยชื่อไปผมว่าหลายๆคนต้องร้องอ๋อเลยนะครับ ผัก watercress ครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันผักน้ำนะครับ ตัว watercress ที่ผมจะชวนปลูกวันนี้นะครับ เป็น watercress พันธุ์ฮาวายนะครับ watercress นะครับหรือผักน้ำที่เรียกกันอยู่เนี่ยมันอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกผักเป็ดบ้านเรานะครับ มันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีของผักเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าในตัว watercress อาจจะมี แร่ธาตุหรือสารอาหารอยู่เยอะมากเลยนะครับ ในงานวิจัยหลาย ๆ ตัว นักวิชาการหลาย ๆ ท่านก็ออกมายืนยันตรงกันนะครับ ว่าตัวผัก watercress เนี่ยมันมีประโยชน์มากมายนะครับ อย่างเช่นว่ามีตัวแคลเซียมเนี่ย เยอะกว่านมสด นะครับ มีตัวธาตุเหล็กเนี่ยเยอะกว่าผักขม นะครับ เป็นตัวที่ ต้านอนุมูลอิสระ นะครับ ช่วยลดความเขาเรียกอะไรความเหี่ยวย่นของหน้าตาได้ นะครับ ช่วยต้านไอ้พวกเซลล์มะเร็งได้ นะครับ แล้วก็มีบางงานวิจัยก็บอกมาว่า ตัว watercress เนี่ยถ้าเรากิน 10 ยอดต่อวันเนี่ยเท่ากับว่าเราได้วิตามิน A เนี่ย1 ใน 4ที่ร่างกายต้องการ นะครับ สมมติว่าร่างกายต้องการวิตามิน A วันละ100อย่างเงี้ย เรากินไอตัว ผักน้ำหรือว่า watercress ไป 10 ยอดเนี่ยเท่ากับเราได้ไปแล้วอ่ะ 25% นะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากจริงๆนะครับ แล้วว่ากันว่าตัว watercress เนี่ยมันมีวิตามินไอตัวเขาเรียกอะไรวิตามินซีอะครับ เยอะกว่าส้มซะอีก นะครับ แล้วก็ยังมีวิตามิน E อ่ะซึ่งปกติวิตามิน E มันจะอยู่ในพวกผักกาด นะครับ ว่ากันว่าตัว watercress เนี่ยในปริมาณที่เท่ากันน่ะจะมีวิตามิน E เนี่ยมากกว่าผักกาดถึง 2 เท่า นะครับและที่สำคัญตัว watercress กินง่ายนะครับ ไม่มีรสฝาดรสขมอะไรนะครับ จะไปกินเป็นผักแกล้มก็ได้ เอาไปผัด เอาไปต้ม เอาไป แกงจืดได้หมดเลย ที่สำคัญสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ จะนิยมกันมากนะครับ เอาไปทำเป็นผักรวมสลัด นะครับ จะอร่อยมากเลยนะครับ ขึ้นห้างราคาแพง นะครับ มาปลูกกินเองดีกว่านะครับ เพราะปลูกง่ายมาก นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนในการปลูกจริงๆทำยังไงครับผม โอเคครับโอเค อุปกรณ์ที่ผมจะใช้วันนี้ผมจะปลูกในแก้วนะครับนี่สำหรับเพื่อนๆที่พื้นที่จำกัดนะครับ ผมจะปลูกในแก้ว แต่ว่าเดี๋ยวพอดีเพิ่งไปเก็บมานะครับ ยอดของผักน้ำเวลาเราจะเก็บกินก็เก็บประมาณนี้แหละครับ เนี่ย เนี่ยนะครับเราก็จะเก็บมาประมาณนี้ แต่ถ้าเรากินเสร็จแล้วหรือเราไม่กินหรือเรากินเฉพาะใบมันนะครับเราก็เอาตัวต้นมันเนี่ยเอาไปผัก เอามาปลูกได้นะครับ ผมแนะนำนิดนึงสมมติเราได้มาอย่างเงี้ยนะครับ เราเด็ดไว้สัก3ชั้นพอในชั้นที่1นะครับในชั้น1ชั้น2ชั้น3ที่เหลือออกเลยครับ เนี่ยเพราะเดี๋ยวรากมันจะออกตามข้อเนี่ยนะครับนี่นะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันครับผมเอาออกสักนิดนึง นะครับ1 2 3ชุดนี้ออกเลยครับ โอเค นะครับได้ละทีนี้ก็แช่น้ำไว้ก่อน พอดีผมเอามาลอง2ยอดนะครับ แช่น้ำไว้ เพิ่งเก็บมาให้มันนิดนึงนะครับมันจะได้สดชื่นอยู่ในช่วงที่เราเตรียมแก้วเตรียมดิน โอเค นี่ครับใครมีเยอะก็แช่ไว้เยอะนะครับอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างไว้เฉยนะครับ ว่าวิธีการขั้นตอนในการปลูกตัวผักน้ำมันทำไงนะครับอันนี้แช่ไว้ก่อนนะครับก็ออกไปก่อน ทีนี้เรามาเตรียมตัว แก้วกันนะครับ โอเค แก้วนะครับแก้วต้องมาเจาะรูก่อนครับ มาเจาะรูก่อน เตรียมมาละโอเคนะครับ เจาะเลยเพื่อนๆมีตะปูใช้ตะปูใครมีสว่านใช้สว่านนะครับใครมีหัวแร้งใช้หัวแร้งได้นะครับเจาะเลยครับ หรือจะใช้มีดก็ได้ครับ เราเพียงแค่ต้องการให้มันระบายน้ำได้เท่านั้นเอง นะครับ อันนี้เป็นแก้วเก่าของผมนะครับที่ผมเคยใช้เพาะ ถั่วงอกเมื่อตอนคลิปแรกๆเลยนะครับ เอามานั่นนิดหนึ่ง เจาะเพิ่ม นะครับโอเค ได้ละ นะครับ โอเคพอแก้วเสร็จ ผักพร้อมทีนี้ก็ ไปปลูกกันเลยครับ โอเคครับเหมือนทุกครั้งของผมเวลาผมจะปลูกต้นไม้ที่บ้านนะครับพอดีกาบมะพร้าวที่บ้านมันเยอะนะครับผมจะใช้กาบมะพร้าวเลย ไม่ต้องซื้อนะครับ นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวผมขยับก่อน นะครับเสร็จแล้วก็รดน้ำก่อนครับ นะครับรดน้ำเสร็จแล้วก็เอาผักที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ปลูกเลยครับ เสียบไปเลยเสียบให้มันจมข้อนี้นะครับ เนี่ย ให้ข้อมันลงไปดินเพราะเดี๋ยวรากมันจะออกตรงข้อนี้มัน โอเคแล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้เองครับ ปลูกง่ายมาก ประมาณ3 วัน3 วันนั้นก็จะฟื้นตัวเดี๋ยวพอช่วงเย็นๆหรือพรุ่งนี้เช้าอ่ะหรือพรุ่งนี้อีกสักครึ่งวันน่ะมันจะดูเหี่ยวๆนิดนึงแต่ นะครับพอว่าอีกสักเข้าวันที่3อ่ะมันก็จะฟื้นละ นะครับผัก watercress เป็นผักที่ ไม่ชอบแสงเหมือนที่บอกนะครับถ้าเราปลูกกลางแจ้งไปเลยเนี่ยใบมันจะแกลนต้นมันจะแกลนใบมันจะแกลนๆอ่ะมันจะกินไม่อร่อย นะครับ นี่มาดูที่ผมปลูกไว้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับนี่ที่ผมปลูกไว้ประมาณ10 วันแล้ว นะครับ เนี่ยเจาะตูดเหมือนกันนะครับรากเขาออกมาเยอะแล้วนะครับ ประมาณ10 วัน นะครับ ผมไว้ในที่ข้างบ้านนะครับ ผมไม่ได้เอาออกแสงนะครับ แต่ว่าข้างบ้านมีแสงแต่ไม่ได้เอาออกกลางแดดนะครับโอเค รดด้วยพอเข้าวันที่5นะครับ ถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาผสมน้ำแล้วรด นะครับรด4-5 วันครั้งนะครับ ช่วยได้ นะครับผมนี่ครับนะครับ ปลูกง่ายครับ ถ้าใครไม่มีพื้นที่ปลูกใส่แก้วก็สวย ผมว่านะครับ เสร็จแล้วเอาเป็นของฝากได้นะครับห่อนิดนึงเป็นของฝากได้เลย เป็นของฝากที่มีประโยชน์มากด้วยนะครับ ส่วนการจะขยายพันธุ์ต่อ ให้เด็ดเลยครับ นี่เด็ดนี้เลย เพราะถ้าเราไม่เด็ดมันเนี่ย มันก็จะโตอยู่ประมาณนี้แหละ มันจะโตแบบ มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะสูงอย่างเดียว จะไม่เป็นพุ่ม ไม้พวกนี้มันต้องเด็ดบ่อยๆ ให้มันแตกเป็นพุ่มนะครับ นี่นะครับ นะครับโอเค นะครับ เห็นถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วลืมกด รูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ